มีปัญหาเรื่องดวงตาม,มาก่อนนะคะคือทํางานอยู่กับจอคอมพิวเตอร์มา17ปีนะคะทุกวันก็จะใช้สายตาตลอดกับจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่เคยทานผลิตสุขภาพดวงตาจนเกิดปัญหาเริ่มมีอาการปวดแสบตานะคะน้ำตาไหลมีอาการหนักมากขึ้นคือเริ่มลืมตาไม่ขึ้น,นะคะ่ะนั้นแหละก็คือได้เข้าการผ่าตัดลอกตานะคะข้าห้องผ่าตาัดนี้ก็ใช้วิทยนจำนวนเงินค่อนข้างสูงกัน35,000 หลังจากนั้นมาก็กลับมาไปอีนะคะอาการนันก็กลับไปอีกไม่ได้หายเลยแล้วก็ทานตัวอื่นที่เป็นบำรุงสายตามาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะจนมาพบก,กับตัวผลิตภัณฑ์ของท่นานด็กเตอร์ออปตาเบอร์รี่พัทตัวนี้นะคะทานวันละสองแคปซูลใช้เวลาทานเนี่ยมา15วันปรากฏว่าคนที่ได้รับก็คือ,อตาไม่แห้งนะคะตาเริ่มแบบเบาๆขึ้นค่ะ แล้วก็มอนสุกว่ามันแข็งแรงขึ้นนะคะอาการที่เราสู้แสงไม่ได้เนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยเราเรา,เราจ้องแสงได้ไม่ต้องใสแว่นตาตลอดเวลานะคะแล้วก็ความสบายตาเนี่มันบอกได้เลยว่าตาเราแข็งแรงขึ้นก็ประทับใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยนะคะออฟตาบริพัทอยากจะแนะนําให้เพื่อนๆที่มีปัญหาการใช้ดวงตากับคอมพิวเตอร์จอโทรศัพท์ แะะลกะก็ทุกวันทุกวันถ้าเราไม่มีการบารุงรักษเาขเขาเขาก็จะเสื่อมสภาพได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ